สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีวัดสดุครู่ทุกคนเด้อสวัสดีครับออยินดีต้อนรับกับสูงสองเบาไก่นะ้องพี่น้องเนาะเมื่อนีนะ้พี่ทานไหวน้องพี่น้องน้องกะจีตอนสิไปงานแต่งหรือว่างานร้นองน้อพี่น้องนอนบ้านเาเนาะงานร้องอยู่แถวบ้านดับบอนะพี่น้องเนาะอยู่บ้านดับบอก็คือแบบว่าเป็นงานของอ่าระบ่าวห้องหมูไก่เนาะค่ายๆแบบว่าแต่จะหยาดกันเลยนะพี่น้องเนาะอ่าบอได้เอง หาอะไรดอกเนาะหมูกระแมนยา่กระแมนเนาะเพิ่นบอกไข่ไปเนาะเพิ่นเห็ดแหนมืระแลงเนาะพี่น้องเนาะไแหนมืระเศร้านี่เพินน่นส่งเคยมือ่อื่นตอนเศร้าเนาะพี่น้องไว้รำเศร้าแต่ไก่คือชิบูได้ไปสมน้ำเพิ่นเนาะพี่น้องเพราะว่าไก่การทีได้มากเปิดห้างเนาะคายเขื่อนคายคลองหาเงินตามเคยเนาะเพราะว่างานหอกเกษตรไก่ใจจิมาหอนเล้วไปีกทมาเข่าฟองเลย นี่าเจ้าสาวสบายดีพี่น้องเฮ้ยเจ้าสาวอะนี่เจ้าสาวอะคือว่พี่น้องเจ้า่าวเฮาบพี่น้องเือเขาอยู่ทุกปีะง้สามสิสสเสา็ดแล้วไปเจ้าสามสิบสามสิหนาวอสีแทเป็นน้ำกลองมน้ำกลองเหรอ ไปเดิข้างนอกจ่ะมันแดดจังที่ซองไงบอกว่ามันมันมืดมันห่อบมันหอนี่ห่อในหมือนนี่มันถืบปะพี่น้องมาพี่น้องมาออกมาข้างนอกเลยพี่น้องบอดี้ที่เมืองน้ำพี่น้องคนนี้อ้าวนางงามเปลียนเสื้ออะเมื่อกี้นี่ร้องร้องพี่น้องเอาไว้อัน ใส่ในมือแต่งพี่น้องเลยสบายดีพี่น้องอ้าแค่จอ้าวแค่ขึ้นนะไม่ขึ้นะดิ่งไหมไม่ขึ้นาวนสบายดีพี่น้อาแดแดงพี่น้องหายแดงออานพี่น้องแคู่นี่ตาพี่น้องต่างกันไปเลยเนาะเรื่องมือบา นี่สมาชิกไม่นำพี่น้องสมาชิกเอาสามคนพี่น้องมีลูกวัเพิ่มหนึ่งคนนี่บอดีพี่น้องคล้ายๆเหวี่ยงพี่น้องคนเหวียนบ่หน,น,น้าตาคล้ายๆเลยบอดี้บอดี้ีือการกระชื่อเลยบอดี้นะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสี่โมงพี่น้องเลยนา่ดูเลยสี่โมงพี่น้อง กล่หอย่งเนียมรสดแท้นี่าแตงปาใส่แบบมาใสก่อจะไปลูกจะไปเมื่ออารมณ์เลยนะพี่้ังนะอ๋อเดียวก็พ่อตนะคบนั่นเพอเออเดียวก็พ่อพ่อแวกคือแหวกนียว่าดูอะไรแหวใส่ไงแหวหันเดียวว่าบอกแหหันไอโค้งก็ได้ซื้อท่ากางให้ลูกเลยเขาซื้อนมทำเดียว่านะโบแหวกก็ได้ ไปน้ำกันพี่น้องไปดองน้ำกันอันไปดองครั้งแรกเลยได้พี่น้องว่าความจริงอันนี้อองานคขว่ะงานยัไงอ่ะโอ้งานคขวครั้งแรกเลยกับเบาไก่พี่น้องเอ้ยโดนเด็กๆนี่สีเป็นบ้าอไรน้ำหยาพี่น้องเด็กๆนี่สีเอาอันไปขายต่อพี่น้องเอ้ยสามคนเลยเม่อกี้เสียหายไปจ้ะพี่น้องบุญคือมึงเหนียดเลยลูกเมื่อก้ยี่บ้านไขว้บุญคืเมืองเหนียดไะไอ่ะ งานคู่ขังแรกในชีวิตกระเป๋าไก่พี่น้องเอ้กระเปาไก่เหารอบพี่น้องนียแม่ให้อยากนอนไปไปพี่น้องกำลังออกแต่ปักซองพี่น้องเอ้ยอันดองในะยู่บ้านน้ำบ,อบ่อเอ้ยบ้านน้ำบ่อพี่น้องไอ้ติดกันถ่ายกระป๋บบานเบาไก่นะานหายไปฟูเดียวกรบเปไปพี่น้องเอ้ยอยากให้อยากให้ดาวเดองไปน้ำพี่น้อง มีง่ายกหมือยโซ่แล้วเนาะก็เลยน้ำไปพี่น้อง้ยเห็นบอกวาวนวอาใจพี่น้องนะอดไปคนเดียวจะก่อไอนั้นอีกจะก่อไขบยังให้ไปอีกจะ้เราะล่าเรีนเล่นควนกไอยากอยากาวอยากเข้าไปให้เ้าาเาไปละวัน กวนยังต yeah. ่อไปแล้ว oh yeah. yeah. so yeah. so ันว hmm. ้าไหนมุณขาดเลยยัคสิบมาไป nhà อยู่พี yeah. ่น้องเอ้ยเอาดีกว่ามากินท hmm. yeah, ี you know. okay. ่ nhà ให้เอาไปอุ้งเซมีอยากไปหาน้อยย่าที่น้องเอ้ยหนามันก็เป็นนั่นอยู่มันเป็นนั้มกล้องเอ้ยอ่ามันมันต่อกับแสงแดดกล้องกล้องแดดหล่ะผมแหงกล้อแกต้องมาดีเนาะก็ว่าคือแตงหนามันอยู่นะความแดดโอ้ยพี่น้องเอ้ยความหอนแดดความแดดเนี้ย แต่บนหนาวนะพี o, nữa, hey, ่ดาวเขาย้อนสีย้อนสีเลื่อนหายใช่แต่บนหนาวพี่ดาวไงหนาวก็สิได้สานตัทุนอีกแล้วพี่น้องพี่น้องทันใดเนาะอยากอ่า แคนไก่ไ uh, ด้ได้เดินพี <h <h ่น้องเด้อวันนี้เสิร์ฟแบบอ่านว่าเราทำผู้สมัครได้มาได้กามาได้เด้พี่น้องเด้อพอหยอกคือเดินผูกแค่น้อพี่น้องกันเต้นไก่อยากให้มาห่วเนาะมาห่วห่วยินดีนำไก่เนาะกับเรเรื่องแห่งกันดีเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันเป็นมื่องสำคัญเนาะพี่น้องเนาะกับชีวิตแต่งงานเนาะมันเป็นวันสำคัญแล้วกับทุกคนกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะแต่อย่าให้ ญาติพี่น้องเลยว่าคนที่กู๊จักเนาะเพื่อนมิตรสหายเนาะก็ยังไงมาหววน้ำกันและแไปเป็นสักพีพยานน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะวันที่จาะแปดนี่เฮากับสิได้จัดพิธีเนาะกับวู้ที่ได้ใหญ่เล็กน้อๆสัมได้เนาะพี่น้องเนาะกตามหมดตามประมาณเนาะกับมีเงินงานในดอนเป็นงานในน้อยพี่น้องเอ้ยงานใบใหญ่ดอกงานเฮาก็เป็นงานในน้อยธรรมดาเฮ็ดพอแล้วฮิดแล้วคลองเนาะ เป็นงานบุญใหญ่ดอกพี่น anyway> ้องเอ้ยงานธรรมดาแค่ข้าวเราคือผมมีบันไดเนาะพี่น้องเนาะซทำที่เห็นนั่นแหละสีหน่อยแล้วเด็กกขบอแต่อย่าตีกันได้พี่น้องเด้อไหนหน่อยกับอ่ากลุณพ่อเนี่ยบางคนรในแห้งเบ้าสิแต่งไปยังแล้วเลี้ยงกับลูกซองกับแ่งเพื่อเบาลไกลนี่แหละขอก็ว้ในนี้ แตงเผืเปลืาไก่เพื่อนร้อนอทั้งแน่ทั้งกี่ฟุตแม่โอยอ Thank hey. you. หนาวขีดเลยพี่น้องเอ้ยตอนแรกจะขีดมาซีนาวป่ะจะเอาแสกกันหนาวมานำเป็นหม่าบัดนี้พันทอดพี่น้องเอ้ยพอดีเน,นาะซ้ำนี้นะอากาศซ้ำนี่ทำไมซี่ค้ำๆกันอาจจะสีนาวๆกว่านี้พี่น้องเอ้ยอากาศานี่เขดีงามจะได้หน้อยมาเวให้ยาก่อนพี่น้องตอนแรกนี่ถ่ายบรรยากาศนะในงานมาให้เบิง่งเลยพี่น้องเลยแต่มีโอกาสอันไม่ถามนะว่าโอ้ไปไปเบิ่งทดสอบง,งานข้จราชการพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวกระจายความงามงานท้าวป ับงานแพก,กับไพก่พกันให้มันดีที่สุดนะเ้อรอพืชน,นะพี่นองเอ,อ,เอวันที่1วันที่สิยังอีกส4มือพี่นองพอดีหอดองเฮาสบสามมื่นเนาะไก่เดี๋ยวนี้นสิบสามื่นข้าวเดียวลงได้พี่น้องเออบริร้ิเนี่ ไก่เฮาใส่เสื <laughs> ้อสีลายๆี่นออกมือนี <out> ้เสื้อแล้วบุ่ดใส่เป็นคู่กันแล้วเฮ้ยเนาะปุ่ดเอาถ่ายดองจีใส่เป็นคู่ป้ารถปลอดภัยมี้องเลยแล้วเรื่องนี้บอกความจริงีบเคยลสุดท้ายจ้งถืงอะมี้องเลยอยากล่องอยู่เนีแบบคือซีมีซีซันดีอุ้ยใหม่ตื่นเต่าไปเห็นยังเนาะ